สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าปูมลายกูมทมนะคะ แต่สีสันสดใสนะคะ หวานเลยค่ะ ผืนนี้ โดยพื้นขอบจะเป็นสีชมพู ชมพูหวานๆค่ะ ตัวพื้นผ้า ช่วงนี้ค่ะจะเป็นสีแดงอมส้มนะคะ แล้วก็ลายก็เป็นสีขาวสีชมพู แล้วก็จะมีขอบเหลืองๆนะคะ มีขอบเหลืองๆอยู่ตรงนี้นะคะ สีสันสดใสสวยนะคะ สวยหวานค่ะ ทอสวย ทอเนียบ ผืนนี้เป็นไหมบ้าน ทอห้าตะกอลายเม็ดพริกไทยนะคะ ลวดลายสวยงาม คมชัด ทอสวยเรียบเนียนปราณีตนะคะ ให้ผู้ชมเห็นขอบริมผ้าเห็นไหมคะ ผ้าจะสวย แต่ว่าสีจริง พื้นตรงสีแดงส้มนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แดงจัดเท่าในคลิปนะคะ แดงจะออกไปทางสีอิฐนะคะ ขอบผ้าสวยงาม นี่สีจริงเป็นลักษณะนี้นะคะผืนนี้เป็นผ้าปูมนะคะ มีหน้านาง แต่ว่าอันนี้นุ่งแบบป้าย เราไม่ต้องโชว์หน้านางก็ได้นะคะ เราก็จะซ่อนตัวหน้านางไปข้างใน แล้วก็นุ่งป้ายธรรมดาก็จะได้ผ้าหนึ่งผืนแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ หน้านางเราซ่อนไปด้านใน จะมองไม่เห็นหน้านางนะคะ เดี๋ยวจะโชว์หน้านางให้ท่านผู้ชมได้เห็นค่ะนี่นะคะ ผ้าจะมีหน้านาง แล้วก็มีครุย ซึ่งเราจะประยุกต์ใช้เป็นผ้าอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ เอามาห่ม เอามานุ่ง เอามาพันคอก็ได้นะคะ เป็นผ้าพันคอได้ หน้านางเป็นเชิงเทียนนะคะนุ่งหน้านางก็จะได้ผ้าที่สวยงามแบบนี้นะคะสำหรับผ้าที่มีครุย ถ้าหากว่าท่านนุ่งหน้านางแล้วไม่ต้องการให้ครุยยื่นมาแบบนี้นะคะ ให้ท่านใช้หนัง หนังยาง ยางรัดผมก็ได้ หรือยางรัดแกงก็ได้นะคะ รวบช่วงปลายนี้ขึ้น รวบช่วงปลายขึ้นแล้วก็มัด แล้วมันก็จะซ่อนอยู่ข้างในก็จะไม่เห็นครุยนะคะ สำหรับท่านใดที่ถูกใจผืนนี้นะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะ เป็นไหมบ้านนะคะ ผืนนี้ไหมบ้านทอ ห้าตะกอลายเม็ดพริกไทยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ